Forward ยกขาซ้ายหมุนตัว ก้าวไปทางขวา ยกขาซ้ายขึ้น ซ้าย V ขาซ้าย forward หมุนตัวถอย สี่ สาม สอง เดิน ยกขาสาม V Lock stomp เก่งมากจ้า เดินมาจ้า เดินมาจ้า ถอยไปจ้า ขาขวาแมม ยกขาซ้ายสองครั้ง ซ้ายทำ L ตึง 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 ล็อก back walk corner Mambo หนึ่งและสองครูจ๋าไม่ต้องพูดได้ไหมเลข L L L ครูจ๋าไม่ต้องพูด forward leg turn ไปทางไหนแล้วแต่ชอบ อยากทำอะไรแล้วแต่ชอบ forward ครูอย่าพูดสิ เดี๋ยวดิฉันก็จะใส่ท่าลำไยไหทองคำให้ดูหรอก เดี๋ยวจะยกอกยกเอวให้ดูหรอกครูอย่าพูดนะ เดี๋ยวจะทำให้ดู Lock stomp เอาเลยอันละอันละ สุดท้ายจ้า อีกข้างหนึ่งก็จบท่านี้จะขึ้นบล็อกสามเออ Lock stomp อย่าเพิ่งลุด corner ตามเขาไปตามเขาไป ตามเขาไป L จบ step touch ไว้เลย